เจอกันตอนเช้านะครับ หนาวๆกับเต้าปั้นนะครับนี่ หนาวฉันอ๋อ เราได้ตัดละมั้งหนาวฉันหัวมาหัวมา โอ้ยเว้ย มันว่าสบายเลยนี่ ถึงเฮ็ดหนังกินมาตอนเช้าว่ะ ถึงได้อะไรกินตอนเช้าเนาะนี่ มีคนปิดกาแฟอยู่ครับ ปิดกาแฟตอนเช้า
ที่หนึ่งปลาที่เราพ่อว่าสิเสีย มันใช่ดอกกระดาษ
อันนี้หนึ่งปลาค่อครับ แกะเบิ่งกันแม่3 มื้อเลยครับ แล้วก็มีบอนหวานครับนี่ เฮ็ดหยังแม่บอนหวาน
แกงใส่หน่อไม้
เฮ็ดหมึกนำเด้อแม่
แกงใส่หน่อไม้สด
ครับปลาค่อที่หมักไว้ หนึ่งครับผม นี่ครับหน่อไม้ก่ออยู่ ข้างกอไผ่นะครับโอ้อยู่ข้างกระท่อมพ่อนะครับกอไผ่ข้างกระท่อมพ่อ กินข้าวอยู่นะครับกอไผ่ประจำเฮียนนะครับ ครับร่องรอยหน่อมันจะเป็นหน่อแบบนี้เลย ออกทุกฤดูครับหน่อไม้ก่อน ออกตลอด ให้ตะแกรงแล้วครับ ล้างขี้เหยมาใส่ครับ แล้ว เขียถือลายแม่ว่าถุงละบาทกว่าแม่
ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาทได้บักหลายครับไปซื้อไว้แต่ซุปแม่ว่า ใส่ผักอีกสั้นหนึ่งครับตั้งหาก ใส่เลยมันจังเปื่อยไปแม่ คือเปื่อยแซ่บครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆครับ นี่ครับหน่อไม้ต้มเสร็จเรียบร้อยครับ หน่อไม้หน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวตื่นเช้ามาไปเหลียวเห็นหน่อไม้ก็เลยจะแกงเลยท่านแม่ว่า นี่ครับแม่เตรียม ข้าวเบียร์เรียบร้อยครับข้าวสารแช่น้ำมาแล้วมีน้ำยานางครับผม แล้วเสียแม่ใส่ปลาหมึกแห้งนำครับมื้อนี้ ก็ใส่เห็ดบดนำ เดี๋ยวผมจะปอกบอนหวานครับแม่ใส่บอนหวานนำครับเอาไม้ใส่แล้วแม่ของเฮาบ่ปลูกเองบ่
เขาปลูกเขาปลูก ไว้
อันนี้เฮ็ดแจ่วพริกหยวกครับผม
เพื่อนข้างบ้าน
เดี๋ยวลอกบอนหวานให้แม่
ร้านนี้บ่มีหรอกใส่บ่อน
นานบ่มีลอกใส่บอนแทนแม่ว่า ลองสิบ่แม่
คือกันก็คือรอ
มันคือบ่ออกเบิดซั่นมันคือเป็นสีเขียวอยู่
เดี๋ยวมันคนมาหมดบ่หรอก
บ่ บอกบ่เป็นเด้นี่แม่
อ๋อท่าน
มันบ่ออกไหม
หักเอาโลด
นี่
หักเครื่องสีกหน้าสีกหลังก็โดนแม่ จะมาทอนสีกไป ว่าเบิดกลางนี่นะ หวานอยู่แล้ว
หวานหวานแม่ว่าหวานอยู่แล้วครับ ยายบอกว่าเป็นหยัง ครับลองบองหวานให้แม่ครับ แม่ปรุงหม้อต้มอยู่ครับ บ่คันบ่แม่หวานหวาน
บ่
แม่นบ่
บ่บอนคันก็เติมกิน
กินสดๆได้อยู่บ่แม่
โอ้ยกินกับตำบักหุ่งแซ่บของหวาน
บ่ รู้เห็นคนเอามากิน
มันบ่อึดบ่อยาก ไปไหม พอมาปลูกหลายเที่ยแล้วมันเข้ม มองตะไคร้มันขึ้นอยู่ข้าวเดียว
สิเด่นบ่
เอาดินมา
มันจะไปล้างอีกเที่ยหนึง สิหวานบ่ครับหวานหวาน แกงใส่ปลาได้บ่แม่น
โอ้ยได้เบิดแล้ว
ได้ซุแนว ประจำเลยบ่แม่
อืม
แม่ว่ากินสดๆก็ได้ครับ
ยำมันเป็นหวาน
มีตำบักหุ่งรองอยู่ บดมันคือใบบัวนะครับ
ตั้งหัวให้หมดเลย
ครับเตรียมเสร็จเรียบร้อยครับ ปอกบอนหวานให้แม่เรียบร้อยแล้วก็ปาดตีนเห็ดล้างไว้แล้ว เห็ดบดด้วยครับ เด็ดลูกโดดไว้แล้วครับหมึกแห้งใส่หมึกแห้งด้วย แล้วก็นึ่งปลาสุกเตรียมย่าง พริกหยวกแล้วก็หอมแดงกระเทียมครับที่ให้แม่ตำแจ่วพริกหยวกให้พร้อม แล้วแม่มาปรุงครับ
อันนี้จะได้แต่เขาทำ สุกแล้วบ่
หอมห่วยๆอยู่แม่สุกแล้วมั้ง
สุกแล้วนี่ข้างหลัง
แม่เฮ็ดน้ำต้มไปขายตลาดอยู่ครับช่วง ครับทั้งปอด ทั้งปากหนาม อาจจะมีพวกเครื่องในนี่ครับ ขี้ริ้ว ครับเช็กนึ่งปลาว่าสุกมั้งครับคันผักสุกก็แปลว่าสุกเลยครับ ประมาณสิ40นาทีแหละครึ่งชั่วโมงกว่าแล้ว สุกบ่แม่ส่ำนี้บักเขือสุกแล้วเดะนี่
โอ้ยเดี๋ยวสุกแล้วตาป่านี่สุกแล้ว
เขือมันสุกแล้ว เอาเขือสุกนี่แสดงว่าปลาสุกแล้วครับปลาอยู่ชั้นนี้
ปรุงแล้วเป็นที่สิเสียแล้ว ปลามันสุกแล้ว
ซึ่ง ลุ้นก่อนจั่งใดก็เลย แม่ว่าปลาข่อสุกเร็วอยู่แล้วครับ สุกบ่แม่ส่ำนี้
แล้ว วางสุกแล้ว
ครับนึ่งปลาสุกแล้วก็สิ เผาพริกหยวกครับเฮ็ดแจ่วพริกหยวก แซ่บเข้ากันกับนึ่งปลาเลยแหละ พริกหยวกก็ไป ลอกเผาสุกๆแล้วก็ไปลอกหนังออกครับลอกเปียกมันออก มีหอมแดงกระเทียม ตำหยอดน้ำปลานิดนึงบีบบักนาวนิดนึงแซ่บเลยครับปลาแดกนิดนัวบัดทีนี้ ชูรสใส่ลงไป แม่แกงหน่อไม้ครับ ใส่น้ำยานางไปแล้ว ครับหน่อไม้ที่ต้มไว้แล้วจืดบ่แม่
เห็นอยู่โอ้ นี่ลูกโดด
<laughs> ลืมหั่นเบิดเอากระบอกมาหั่นก่อน
มันเหลือได้จังไดวะ
ครับแม่ลืมข้าว ตำแจ่วตำเกลือลงมาที่นี่ ต้องเผาให้มันลอกหนังออกได้ครับพริกหยวก สิสุกพอดี รอเบิ่งครับแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้ง ใส่บอนหวานใส่เห็ดบด ยี่เด้เตรียมไว้ให้ละแม่ โอ้ยายตึงไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยนะ ใส่ลงไปครับ พอสองหน่วยเก็บไว้ ตำพริกดิบครับ
ตำพริกหลายโพด เผ็ดบ่ได้เด้อเพิ่น เผ็ดบ่แซ่บ
น้ำยานางแล้วก็เอาหน่อไม้ต้มลงแล้วก็ ใส่ลูกโดด แล้วก็ตำพริกใส่ครับ สามแช่น้ำมาให้ข้าวเบียร์ครับอาทิตย์นี้ ใส่หลายแห่งเอเล่แม่ ส่ำนี้ก็หลายแล้ว
หลายเลยเด้
แช่ไว้คือจั่งหมาเข้าแล้ว
มาไว้เนาะ คันบ่อีหลีมันบ่แซ่บ
แม่น
มันแข็งจะแด
เฮ็ดให้หน่อไม้นุ่มพร้อมบ่แม่
อืม
ใส่ข้าวเบียร์ลงไปหน่อไม้สินุ่มนำพร้อมครับ หมึกใส่ยามใดแม่หมึกนี่
ตอนนี้เลยเนาะ
ใส่เลยนะครับนี่ครับที่อยากกิน
เอ้ยซอยซะก่อน
ซอยอยู่บ่อยู่
โอ้ยก็ซอยตัวเนาะก็ซอยก็เบียดเปียดอาดปาด
ซอยซะก่อนครับ
โอ้ย
นี่ครับอยากกินเมนูนี่โดนแล้วแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกแห้ง
แม่ปิ้งหมู่บ้านนะวะ ปิ้งกินตลาดน้ำหมู่บ้าน
อ๋อ
ไม่ได้เรียนหน่อย
แม่ปิ้งกินซุมื้อครับของโปรด ก็เลยเหลือหน่อยแม่ว่าเอาหยังส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว แดกมาใส่ครับอาทิตย์นี้ ปลาแดกต้มปรุงสุกอย่างดีเลยครับ แซ่บนัวครับ แม่มัก ใส่เฮ็ดหยังก็แซ่บแม่ว่า ชูรสครับ
น้ำปลา
ใส่ ผักขาอยู่บ่แม่
ใส่
มันปงอยู่บ่ล่ะข้างหัวเรา
โอ้ยปรุงเถอะ
เดี๋ยวสิไปเก็บผักขาให้แม่ครับ ข้างแม่
เอาละปิ้งใหม่ยังกระดอถึงจะลอกออกได้เพราะละใหม่ครับ จะได้ใส่น้ำเพิ่มอีกด้วยนี่
บอก นี่นะครับแม่ว่าต้องใส่น้ำเพิ่มอีก ตำแจ่วเฮ็ดหยังอีกแม่ใส่อีกบ่ ย้านบ่เผ็ด
มันหลาย
โอ้ก็ใส่หน่อยว่าพริกหน่วยสองหน่วยหนึ่งเว้ย นี่ครับต้องเผาให้มันเป็นแบบนี้เลยครับมันสิลอกอันดำๆออกครับอาทิตย์นี้ แจ่วพริกหยวก แซ่บๆครับผม
อ๋อบักลาไอ้ละวัน
ไหนใครไม่สบายปั้นบอกไม่สบาย โอ้ย ไม่ตึงพาปั้นไปหาหมอเลยนะไปฉีดยาเลยนะนี่ฉีดยาใส่ก้นนี่จุ้งจุ้งคนนี้นี่ ปั้นมัน ท้องลำไส้อักเสบอีกแล้ว มันยิ่งอายุเยอะแล้วนี่มันจะตายหนีป่าเด้อนี่เข้ามานอนเข้ามานอนเก่าเร็วๆ เอาไปช่ำ โอ้ย นี่ผมหลังหมั่งหลังคาอยู่ครับผมเฮ็ดโรงรถใหม่ครับ ผมสิมาเก็บ ผักขาครับ ใส่แกงหน่อไม้ ขาปลูกเองครับต้นนี้อยู่ข้างห้องน้ำ ปรุงตลอดครับเพราะว่ามันมีน้ำหล่อเลี้ยง ต้องตัดไว้จั่งซี้พร้อมครับผักขามันจั่งสิปลง แกงหน่อไม้ขาดบ่ได้ครับผักขา แกงเห็ดเผาะยังบ่ใส่ครับ เบิดเลย นี่ครับ ต้มหน่อไม้แล้วครับตอนนี้กำลังแกงครับแม่เพิ่มน้ำนิดนึงครับผม ใส่แต่น้ำยานางมันหน่อยเพราะต้องเพิ่มน้ำอีกนิดเดียวครับ รอให้
เพราะว่าเขาแกง
มาคนแม่เขาเบียดติดก้นเด้นี่
อันนี้มัน
ครับเมื่อกี้ไปเอาผักขาน้ำกอมือ นิ้วกินข้าวอย่างดี
นั่นนะจังบ่ได้โดดแฮง
<laughs> นี่ครับเก็บผักขามาเมื่อกี้ ครับส่วนประกอบที่จะใส่ทีหลังตอนนี้แม่กำลังลอก เฮ็ดแจ่วกินกับนึ่งปลาครับ มันสิลอกง่ายครับแต่เราเผาไหม้ดี ปื๊ดรูดปื๊ดเลย ครับเป็นบาดแผลหน่อยครับบ่เป็นหยังครับเวลากินข้าวก็บ่เห็นปานใดดอกครับ เห็นนิดหน่อย มีแต่แผลครับนิ้วเพราะว่าเวลาไปเฮ็ดหยังใช้มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง ก็ใช้งานมือเดียวครับมันก็เลยถูกหนามถูกหยัง บ่ถนัด
เอาคือบ่เกี่ยวขี้แกงไปนะ
บ่
มันเผ็ดอยู่บ่
เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ จั่งได้คุยแบบเต็มๆเลย
คุยแบบบ่เผ็ด
เผ็ดอยู่เด้อพริกอันนี้บ่เผ็ดลองเบิ่งแล้ว แจ่วพริกหยวกครับ ใส่บักนาวนำแม่ เป็นแจ่วส้มปลานั่นล่ะเฮ็ดคือจั่งแจ่วนึ่งปลาน่ะแม่ แซ่บๆเลยล่ะกินกับนึ่งผักก็แซ่บ เดือดคักเลยแม่ วุบๆๆ
ก็จะน้ำไหล
สวยงามมากครับผม เห็ดบอนหวานเห็ดบดลงไปครับ หลังจากที่ปลาหมึกสุกแล้วแล้วก็พวกน้ำยานางเริ่มสุกแล้วครับ แต่แซ่บแม่
โอ้ยก็แซ่บอยู่เนาะต้องมาแกง
หวานๆสดหวานๆที่นี่โอ้ เห็ดบดนำครับถ่ายรูปได้ไหม งามเลย ต่อไปก็ใส่ผักขาผักอีตู่ครับผม
เกะกะทางอื่น
ผักอีตู่ครับผักขาลงไปครับผม บ่แซ่บก็ชูรสน้ำปลาเพิ่มลงไปครับปรุงรสตามใจชอบเลย
แซ่บ แล้ว แล้วแล้วแซ่บ
แต่นี่แม่ว่าแซ่บแล้วแล้วเรียบร้อยครับ
แฟนคลับมาสดตรงนี้เนาะร้อนๆ
ร้อนๆข้าวเหนียวที่นี่ครับสุดยอด เสร็จเรียบร้อยครับผม แกงหน่อไม้ ใส่บอนหวานใส่เห็ดบดใส่ปลาหมึกแห้งครับผม มีอีกหนึ่งเมนูครับนึ่งปลาค่อใหญ่ มักแซ่บๆครับผม เดี๋ยวอีกเมนูหนึ่งครับตำแจ่วกันครับวันนี้ พริกหยวกเผาแล้วก็หอมแดงเผาแล้วก็กระเทียมเผาครับตอนนี้ ถ้ามีเตาถ่านก็เอาใส่กระทะคั่วใส่ไฟเลยก็ได้ครับ ได้คือกัน
สูตรอันนี้ขึ้นไปแล้วก็คลองกิน ตามหัวลูกคนลูกคนยังนอนอยู่นั่น มันเผ็ดพอแล้ว
ชิมเบิ่งเป็นยังไง พริกหยวกมันก็ต้องเผ็ดอยู่แล้วขึ้นชื่อว่าพริกมันต้องเผ็ดอยู่แล้ว พริกบ้านไหนบ่เผ็ด
ใส่ปลาร้าอยู่บ่
ใส่ด้วย ใส่หลายมันเค็ม
แม่ตักแม่ไปใส่ด้วยแม่ โอ้ย แม่กลัวสั่งแต่มันเป่ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลอดไฟ พูดเขาในเฮียนออกคนมันต้องมาเกี้ยงมือ มันสกปรกดอก สกปรกก็ถือเอา หลอดไฟสิเหีย สุยปัดโลด
แซ่บบ่แม่
แซ่บแล้ว คือจั่งมันจาง
เผ็ดบ่ แจ่วแซ่บ แจ่วอีสานแซ่บเลย เรียบร้อย แจ่วพริกหยวก
ถั่วลงไป แม่ติตำแจ่วบักกอก
นี่ครับ อีกแจ่วหนึ่งครับ อาทิตย์แม่สิตำแจ่วบักกอกครับผม ตำพริกสดแล้วก็หั่นหอมแดงสดๆ ลงไป
ปลาร้าอันใดเนาะ
หาปลาแดกตอนมาครับอาทิตย์นี้ เป็นแจ่วปลาแดกตอนครับแจ่วนี้
ปลาแดกตอนนั่งคิดหัว
แบบที่ตอนงามครับ แซ่บพร้อม ตัวใหญ่พร้อม
โอ้ย มีปลาคอแล้ว
ใส่ปลาคอเลยบ่แม่ ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอมั้ง ใส่หลายๆ ยังกินบ่เบิดเสียดายครับ ใส่ครึ่งเดียวก็พอ ใส่ปลาแดกพี่พิษพี่สั้นครับ ยอด ปลาแดกปิ้ง ปลาแดกตัวงามๆ ครับ สุดยอดแห่งเขื่อนลำปาวเลยล่ะ ปิ้งยามใดแซ่บยามนั้น เกลี้ยงตับ ใส่น้ำครับ เรียบร้อย
ใส่บักกอก กอกสองลูก
กอกสองหน่วยครับผม เนี่ย ฝามาบังกันเลยครับ เจอกันตอนกินครับผม